คุณค่าของตัวเราไม่ได้อยู่ที่สายตาคนอื่นมอง ไม่ว่าใครจะมองเราอย่างไร จงรู้ไว้ว่า เรามีค่าในตัวเราเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fonthip lrish Crochet โครเชต์ง่ายๆ สไตล์ฝนทิพย์นะคะ พี่น้องคะ ตอนวันนี้นี่เรามีดอกไม้ดอกนี้ค่ะ นะเราทำเสื้อบุษราคัมนะคะ เดี๋ยวจะพาคลิปนี้จะพาพี่น้องทำดอกไม้ดอกนี้ นะคะ นี่ค่ะ ที่ทำเสร็จแล้วชิ้นหน้า เดี๋ยวเวลาประกอบตัวแล้วจะ นำพามาให้พี่น้องได้ชมอีกทีนะคะ ก็มันมีไม่มากแล้วค่ะ มีอะไรนะ ชิ้นตกแต่งเนี่ยโมทีฟเนี่ย เล็กๆน้อยๆนะคะ มีใบ งอไปทางขวา ใบงอไปทางซ้าย ตัวนี้งอไปทางขวา ตัวนี้งอไปทางซ้าย เดี๋ยวจะลงก็จะลงคลิปให้พี่น้องได้ทำกันนะคะ ถ้าชอบ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาทำดอกนี้ก่อนนะคะ แล้วส่วนไอ้วงกลมๆอย่างเนี้ย ทำไมถึงได้วงเล็กวงใหญ่นะ มีลดหลั่นกันไป เดี๋ยวพาทำนะคะ ง่ายๆค่ะ คลิปเสื้อตัวนี้มีแต่โมทีฟง่ายๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวพาทำนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำดอกไม้ก่อน เริ่มดอกนี้นะ นี่ค่ะเหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้ไหมตัวนี้ ไหมตัวนี้ขอบคุณพี่รุ่งรัตน์นะคะ ท่านเมตตาส่งมาให้ครูฝน มีไหมแท้ คือส่งไหมแท้เนี่ยมาให้ แต่ทีนี้ด้วยความที่กลัวว่า ไหมไม่พอ ก็เลยต้องมาผสมกับไหมซัมเมอร์ที่มีอยู่นะคะ มันจะจับยากนิดนึงนะทุกคน ช้านิดนึงไม่เป็นไรเนาะ เริ่มต้นนะคะ ทำไอ้เจ้าตัวตรงกลางเนี่ยวงกลมนี้ก่อนนะ วงนี้เราใช้หัวแม่โป้งมือของเรา นะคะ ง่ายดีนะ พันกับหัวแม่โป้งเรานะทุกคน เล็กใหญ่ตามที่นิ้วมือของเราเลยนะคะ พันไปนะ นับนะ 1 2 3 4 5 6 และรอบที่7มาถึงตรงนี้ จับไปก่อนนะ สอดเข็มไปค่ะ ดึงมา ดึงมานะ จับไว้ จับไว้ แล้วก็ล็อกไหมไว้ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะถัก X ลงไปในช่องนี้ค่ะ โดยรอบเลย ถักให้เต็มนะคะ อันนี้ไม่ได้นับ พี่น้องอาจจะใช้ไหมคนละเบอร์ คนละแบบกับครูฝนก็ดูตามหน้างานเราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถัก X ไปเรื่อยๆนะ ให้ครบรอบ ถักให้รอบเลยนะคะ ให้เต็มเลย นะเราได้วงกลมแบบนี้นะ พอเราได้เต็มแล้วให้เราจิ้ม C มาเลยค่ะ C แบบนี้นะ ถักโซ่ไป ถักโซ่9ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9เราจะคว่ำชิ้นงานของเราลงนะคะ คว่ำชิ้นงานลงค่ะ แล้วก็อ้อมโซ่มานะกะระยะเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ หรือได้ครึ่งหนึ่งก็ได้ C มา C ครั้งหนึ่ง แล้วก็พลิกหงายขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ พอหงายขึ้นมาแล้วก็ให้เราถัก X ลงไป ไม่ได้นับนะคะ ใส่ให้เต็มเลย พี่น้องก็ใส่ของพี่น้องให้เต็มนะ ต่างคนต่างถักให้เต็มแล้วกันนะคะ ทีนี้พอเราถักมาอย่างนี้ให้เราดึงรูดนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาแน่นๆนิดนึง งานเราจะได้ไม่หลวมเกินไปเนาะ แล้วก็มันก็จะเป็นวงโค้ง พอเราดึงแน่นๆแล้วนะ ดึงอีกสักรอบนึง เริ่มโค้งสวยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสื้อบุษราคัมของเรานะ นี่ คือตั้งชื่อให้มันเรียกง่ายๆ เราจำง่ายๆนะคะทุกคน มาถึงตรงนี้ จิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้ม C มา แบบนี้นะ แล้วก็ C อีกครั้งหนึ่ง ถักโซ่ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เดี๋ยวเราดูนะว่าใช้โซ่8แล้วเอา มันน้อยไป เอาใช้9เอาโซ่9นะคะ พลิกคว่ำงานลงไป แล้วให้จิ้มตรงกึ่งกลางนี้นะคะ ตรงกึ่งกลาง โซ่เนี่ย พี่น้องดูว่าถ้าใช้โซ่9มันของพี่น้อง ถ้าของพี่น้องมันหย่อนไป ก็ให้มันเหลือสัก8ใช้7 8 9ใช้ได้นะคะ ต่อมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้แพทเทิร์นไม่ตายตัวนะคะ อยู่ที่เราชอบนะ C ดึง C ติดกันแล้วเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่C ตรงช่องเดิม C มา แล้วก็ C อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เราก็จะพลิกกลับมาค่ะ อันนี้ด้านถูกแล้วนะ ทุกคนด้านถูกนะคะ เราก็ลง X เหมือนเดิม X ลงไปเลยค่ะ ให้เต็มเหมือนเดิมค่ะ ดึงรูดเหมือนเดิมนะคะ รูดให้เขาชิดกัน เนี่ยถ้าเราไม่ดึงรูดน่ะ ตรงนี้มันจะไม่โค้งนะคะ แล้วก็ดึงนิดนึง เราต้องการความโค้งนี่ มันจะโค้งสวยแล้วนะ ดึงรูดให้เขาแน่นขึ้นนะคะ เขาจะได้มีความโค้งนะ อีกสักนิดหนึ่งนะ ให้เต็ม เนี่ยค่ะ มันจะโค้งออกมาอย่างนี้ เริ่มสวยแล้วนะ แล้วเราก็จะไปต่อ X ในช่องถัดมาเลยค่ะ ข้ามมาเลย ทำเหมือนกันนะคะ ง่ายดีนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ถัก X X ลงไป พอได้อย่างนี้แล้วให้ดึงเรารูดเข้ามา รูดให้เข้าชิดกัน มันจะได้เกิดความโค้งมนสวยดี นี่ค่ะ ถ้าการพูดการสอนผิดพลาดประการใดออกไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องบางทีก็พูดผิดพูดถูกเนาะ บางทีก็ใจไปไวกว่ามืออย่างเงี้ย ต้องขออภัยนะคะ พี่น้องก็ดูแล้วกันเนาะ แล้วก็ปรับให้เข้ากับงานของเรานะคะ อันนี้เป็นแค่เพียงเป็นตัวอย่าง เป็นแนวทางให้พี่น้องนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วให้เราจิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้มที่เดิมนี้ แล้วก็4นะคะ ได้แล้วนะคะ 4 แล้วก็ 4 ครั้งหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยว เราจะต้องมาอีกรอบหนึ่งเนาะมีชั้นหนึ่งลืมไป โซ่ ถักโซ่ใหม่นะโซ่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาโซ่9นะพลิกคว่ำลงมา พอคว่ำลงมาแล้วแล้วให้เราจิ้มตรงนี้ค่ะ กะระยะที่โซ่เราไปตกตรงไหนเราก็จิ้มเลยนะคะ แบบนี้ โซ่9อีกค่ะ4 5 6 7 8และ9แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ค่ะ มันอ้อมไม่ถึงนะเนาะมันอ้อมมันตึงไปหน่อยนะ โซ่9เดี๋ยวเอาเพิ่มอีกเป็นโซ่10แล้วกัน ใหญ่นิดนึง โอเคได้นะ อันนี้โซ่9ของพี่น้องใช้ถ้ามันไม่ตึงก็ไม่ต้องเพิ่มนะคะ6 7 8 9ดูตามหน้างานเราได้เลยค่ะ มาตรงนี้ลงซ้ำตรงนี้นะคะ C มา C ครั้งหนึ่ง แล้วเราก็หงายขึ้นมาค่ะ ถัก X เหมือนเดิม X ลงในโซ่นี้นะคะ เราจะถัก X วนไปจนถึงตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึง ทุกคนคะตอนนี้เราถักมาถึงตรงนี้แล้วนะ ใกล้จะ ได้ขึ้นกลีบชั้นต่อไปแล้วนะคะ ขนน้อง นะดึงนิดนึง นี่นะคะ เราได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้ เราจะไปชั้นต่อไปคือเป็นชั้นสุดท้ายที่เราจะทำกลีบอันนี้นะคะ กลีบนี้ ให้เรา ซีลงตรงนี้ก่อนที่เดิมก่อน เดี๋ยวมันซ้ำมากไปแล้วเอาใหม่เอาใหม่ ลงในช่องถัดมาดีกว่า ซีในช่องถัดมา แล้วทีนี้ก็ซีขึ้นไปอีกค่ะ คือดึงรอดห่วงนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ กะว่าให้มาถึงจุดกึ่งกลางตรงนี้ นี่กึ่งกลางแล้วนะ กึ่งกลางนี้เราใช้ x นะคะ x อย่างนี้นะคะ แล้วต่อด้วยโซ่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นี่เราก็จะโค้งมาตกตรงนี้ จิ้มเลยค่ะ x โซ่9ค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 ตรงรอบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการ กลีบเยอะๆ เราจะใช้กลีบเล็กๆก็ได้ จะใช้โซ่6โซ่7โซ่9ก็แล้วแต่เรานะ อันเนี้ย เราจะได้เท่าไหร่ก็ได้ แล้วแต่ที่เราจะ เสกสรรปั้นแต่งจินตนาการไปเลยนะคะ 5 และ 6 7 8 9 พอเราถักโซ่ได้แล้วเราก็ลองเทียบดูอ้อมลงมาแตะดูว่า มันตึงเกินไปไหมหย่อนเกินไปไหม ถ้าไม่เกินไปก็ใช้ได้เลย มันไปเส้นเดียวเอาใหม่ นี่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เพราะว่าดอกไม้ดอกนี้มันไม่มีแพทเทิร์นตายตัว นะคะ เนี่ยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9อ้อมมานะ เทียบดูจิ้มลงตรงนี้ นี่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ตรงนี้ก็ลงนี้ สุดท้าย สุดท้ายลงตรงนี้ จิ้ม X นี่นะคะ ทีนี้เราจะใส่ลงกลีบเขาแล้วนะ เราก็จะย้าย X มา ช่องถัดมาเลยนะคะ X แบบนี้นะ แล้วก็ถักตัว T ไม่ถักตัว F ค่ะ พอ1คอ นี่ค่ะ ลงไปเลยค่ะ ให้เต็ม อันนี้ไม่ได้นับนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มเลยค่ะ ให้เต็มโซ่ของเรานะ เพราะว่าดอกไม้ดอกนี้เราต้องการความโปร่ง นะคะ มันจะเป็นแบบโปร่งๆห่างๆหน่อยนึง ใส่ไปให้เต็มนะคะ แต่ละช่อง พอมันเต็มแล้วเราก็จะดูความสวยงามของเขานะคะว่า ใช้ได้ไหม โค้งสวยไหมนะ แล้วก็ พอ เรามองดูว่าเต็มแล้วนะคะ ให้เรา X ค่ะ X ลงเลยนะคะ ดึงโยงๆนิดนึง ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มา X ในช่องถัดมา เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ เราก็ถักไปต่อ ถักตัว F เลย เราจะไม่ใช้ตัว T นะคะ ตรงนี้เราไม่ใช้ตัว T เราใช้ตัว F เลยค่ะ X แล้วก็ F ต่อไปเลย พอหนึ่งคอนะคะ ใส่ให้เต็ม เป็นกลีบของเขานะ พี่น้องถักต่อไปนะคะ จนครบรอบเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึง ตอนนี้เราถักมาถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ทุกกลีบเราก็ถักเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้เต็มก่อน พอเต็มแล้วเราก็ ลง X ค่ะ เต็มแล้ว X ตรงนี้นะคะ แล้วจิ้มตรงนี้ค่ะ จิ้ม C ติดกันตรงนี้ C ติดกันไว้ก่อนนะ แล้วก็ดึงไว้ ล็อกไว้ ล็อกไว้ นี่ค่ะ เราก็จะได้ดอกไม้แบบนี้นะคะ ดอกบุษราคัม เราตั้งชื่อแบบนี้ เพื่อที่จะตั้งตามสีสันของเขานะคะ เสื้อบุษราคัมของเรา เราก็จะทำการเก็บริม ซึ่งเวลาเก็บริมเนี่ย เราจะเก็บแบบถอยหลังนะคะ เก็บริมให้เป็นรอยนูนๆอย่างนี้ โดยที่จิ้มในช่องถัดมาค่ะ จิ้มแล้วก็ดึง จิ้มตามช่องนี้เลยนะคะ ดึงขึ้นมา ดึงอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ แล้วก็จิ้ม ดึง นี่ค่ะ อันนี้เราจะเก็บริมแบบถอยหลังนะคะ หลุดเอาใหม่นะ ทุกทีเราจะทำแบบโซ่หนึ่ง ดึง C แล้วเดินหน้าไป อันนี้เราทำถักถอยหลังนะคะ จิ้ม ถักถอยหลัง อย่างนี้ค่ะ เราก็จะจิ้มอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ ช่องต่อช่องเลย จะจับยากนิดนึง พอถึงตรงนี้เราก็จิ้มตรงกลางนี้นะ จิ้มมาค่ะ ไปตามช่องของเขาเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องง่ายดีนะคะ แต่เวลาจิ้มถอยหลังเนี่ย มันจะไม่ชินมือ มันก็จะดูยากๆนิดนึงนะ เดี๋ยวพอเราถักชินมือแล้วเราก็จะไปไวขึ้น นะคะ เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ วนไปจนครบรอบแล้วก็ตัดไหมเหมือนเดิมค่ะ ก็เสร็จเราออกมาแล้วเราก็จะได้แบบนี้ ถ้าเราต้องการดอกไซส์ใหญ่ขึ้น เราก็จะทำแบบนี้ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ ถักตัว X เนี่ย ถักโซ่เก้าแล้วก็ถักตัว X ไปอีกรอบหนึ่งเสริมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ดอกมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นไปตามขนาดเนี่ยนะคะ แต่อันนี้ทำแค่ขนาดไซส์นี้แค่ฝ่ามือนะคะ พี่น้องลองทำดูนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ